สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออากาศอำนวย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์เวลา แปดนาฬิกา นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกและแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ทุกวันพุธของสัปดาห์ เวลา แปดนาฬิกา ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ และคณะครู กศน.อำเภออากาศอำนวย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมตะกร้าหนังสือสู่ชุมชน ณ บริเวณตลาดประชารัฐ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน หก หลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง การมัดผ้าย้อมคราม สอง การทำธุงจากด้ายย้อมคราม สาม การทอผ้าพันคอย้อมครามลายน้ำไหล สี่ การทอผ้าพันคอย้อมครามลายราชวัตร ห้า การทอผ้าสไบย้อมคราม หก การทอผ้าพันคอย้อมคราม โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวน ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน แปด ตำบล ในเขตอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม ลายนครธรรม จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง โดยมีนายวิวัฒน์น้อยพิทักษ์ ครูชำนาญการ นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ณ บ้านกลางหมู่ แปด ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง สาม หลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง การทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม ลายขิดเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ตำบลวาใหญ่และตำบลโพนแพง สอง การจักสาน ตำบลสามัคคีพัฒนา สาม ช่างประปา ตำบลท่าก้อน โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวน สี่ ตำบล ในเขตอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์บริเวณห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย จัดประชุมเตรียมความพร้อมการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยข้าราชการครูกศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่ง ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภออากาศอำนวย ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภออากาศอำนวย ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลโพนแพง และกศน.ตำบลบะว่า อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมประชุมประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชี้แจงข้อราชการต่างๆ และร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภออากาศอำนวย ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลอากาศ และกศน.ตำบลท่าก้อน อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภออากาศอำนวยดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลวาใหญ่ และกศน.ตำบลนาฮี อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษากศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศน.อีสานเกม ครั้งที่ หก ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬากลางจังหวัดชัยภูมิ และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยคณะกรรมการสสปชต เข้าร่วมอบรมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล กิจกรรมที่ สอง อบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภออากาศอำนวยดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย นิเทศติดตามผลการดำเนินงานในการสอบครั้งนี้ ณ กศน.ตำบลสามัคคีพัฒนา และกศน.ตำบลโพนงาม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย มอบหมายให้นายวิวัฒน์น้อยพิทักษ์ครูชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการตรวจกระดาษคำตอบ การประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิด ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย มอบหมายให้นายวสันต์ธุราวัน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ร่วมเป็นเกียรติในการต้อนรับคณะกรรมการประเมิน คุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา กศน.อำเภออากาศอำนวย ดำเนินการประชุมการสำรวจข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้าน เป็นรายครัวเรือน ผ่านระบบไทย คิว เอ็ม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาบริเวณศาลปู่ตา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการดำเนินการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จังหวัดสกลนคร